นับถอยหลังการเปิดตัวกับ Isuzu MU-X สองพันยี่สิบสี่ ที่จ่อปรับโฉม Minor Change ครั้งใหญ่ โดยจะมาพร้อมหน้าตาใหม่ล่าสุด ซึ่งตอนนี้มีการปล่อยทีเซอร์ออกมาแล้วนะครับ เผยงานดีไซน์ภายนอกใหม่ มีความแตกต่างไปจากเดิมอย่างชัดเจน ทั้งยังมาพร้อมการแนะนำรุ่น อาร์ เอส ที่จะมีการตกแต่งใบหน้าใหม่ โดยรายละเอียดจะมีดังนี้ Isuzu MU-X สองพันยี่สิบสี่ รุ่น Minor Change ใหม่ จะใช้เมืองไทยเป็นที่เปิดตัวครั้งแรกในโลก เช่นเดียวกับปิกัพ D-Max Minor Change ก่อนหน้านี้ ล่าสุดมีการเผยภาพทีเซอร์ออกมาแล้ว พบว่า MU-X สองพันยี่สิบสี่ จะแบ่งออกเป็น สอง เวอร์ชัน เริ่มจากรุ่นมาตรฐาน จะเห็นได้ว่าหน้าตามีการออกแบบใหม่หมด เช่นโคมไฟหน้าดีไซน์ใหม่ โดดเด่นกับไฟ daytime ที่มีความหนามากขึ้น และแตกต่างไปจากดีไซน์ของ D-Max ด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่ ซึ่งจะมีความโค้งมนและตัดเหลี่ยมด้านล่าง พร้อมแถบกระจังหน้าสองชั้นตามสไตล์ Isuzu นอกนั้นในส่วนกรอบไฟตัดหมอกและกันชนหน้ามีเส้นสายก้าวร้าวมากขึ้น โดยโลโก้ Isuzu จะอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนอีกเวอร์ชันจะเป็น MU-X อาร์ เอส คาดว่าจะเป็นรุ่นที่มีการตกแต่งสปอร์ตมากกว่า แม้ในภาพรวมจะมีดีไซน์หลักเหมือนกัน แต่จะต่างกันในรายละเอียดกระจังหน้า ซึ่งไม่มีแถบสองชั้นแล้วนะครับ พร้อมเพิ่มโลโก้ อาร์ เอส มีแถบสีเหลืองเขียว เชื่อว่าการตกแต่งรอบคันจะเน้นโทนเข้มมากกว่ารุ่นปกติ ทางด้านขุมพลังเครื่องยนต์เป็นสิ่งที่หลายคนจับตามองเช่นกันนะครับ ว่าจะเป็นดีเซลพิกัดเดิมคือ หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ลิตร ที่รองรับมาตรฐานไอเสียยูโร ห้า หรือจะเป็นขุมพลังพิกัดใหม่ หรือจะเป็นเวอร์ชัน Mild Hybrid ทั้งหมดล้วนเป็นที่พูดถึงกันในโลกโซเชียล และออปชั่นหนึ่งอย่างที่ทุกค่ายมีในตอนนี้ แต่ Isuzu ยังไม่มีให้ นั่นคือกล้องมองภาพรอบคัน รอชมว่าจะมีการติดตั้งมาให้หรือไม่ สิบสอง มิถุนายนนี้รู้กันนะครับ ทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดในการอัปเดตด้วยนะครับ